สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะคุณครูจะมาเฉลยใบงานที่คุณครูให้นักเรียนไว้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูข้อที่ 1 กันนะคะ ข้อที่ 1 โจทย์บอกว่าเติมจำนวนเงินทั้งหมดลงในช่องว่างและตอบคำถาม มาดูข้อ 1 นะคะ มีเหรียญ10 บาท 5 เหรียญก็จะมีค่าเท่ากับ 50 บาท ธนบัตร 20 บาท 2 ฉบับมีค่าเท่ากับ 40 บาท 500 บาท 1 ฉบับมีค่าเท่ากับ 500 เหรียญ 25 สตางค์ 1 เหรียญนะคะ รวมจำนวนเงินที่เป็นบาทก็จะได้ 590 บาท ส่วนจำนวนเงินที่เป็นสตางค์ก็คือ 25 สตางค์ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 มีธนบัตร 100 บาท 2 ฉบับ มีค่าเท่ากับ 200 20 บาท 2 ฉบับ มีค่าเท่ากับ 40 1,000 บาท 1 ฉบับ มีค่าเท่ากับ 1,000 เหรียญ 5 บาท 1 เหรียญนะคะ มีค่าเท่ากับ 5 บาท รวมแล้วก็จะได้เงินเท่ากับ 1,245 บาท ในข้อนี้จะไม่มีหน่วยที่เป็นสตางค์นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ธนบัตร 1,000 บาท 2 ฉบับ มีค่าเท่ากับ 2,000 500 บาท 1 ฉบับ 2 ฉบับนะคะ มีค่าเท่ากับ 1,000 50 บาท 4 ฉบับ มีค่าเท่ากับ 200 เหรียญ 5 1 เหรียญ และเหรียญ 1 บาท 4 เหรียญ รวมเป็นเงิน 9 บาทนะคะ ข้อนี้นะเมื่อเรารวมเงินก็จะได้เท่ากับ 3,209 บาท ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 จากจำนวนเงินข้อ 1 ถึง 3 ข้อใดมีจำนวนเงินมากที่สุด ข้อที่มากที่สุด คือข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 มี 3,209 บาท ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ จำนวนเงินข้อ 1 ถึงข้อ 3 ข้อใดมีน้อยที่สุด ข้อที่น้อยที่สุดคือข้อ 1 นะคะ มีถึงแค่หลักร้อย ข้อ 6 จำนวนเงินข้อ 2 กับ 3 ข้อใดมีจำนวนเงินมากกว่า ข้อนี้นักเรียนดูโจทย์ดีๆนะคะ เขาถามเฉพาะข้อ 2 กับข้อ 3 ข้อ 2 มี 1,245 ส่วนข้อ 3 มี 3,209 บาท ฉะนั้นข้อที่มีค่ามากที่สุดคือข้อ 3 เป็นไงคะ นักเรียนทำได้ไหมคะ ต่อไปเรามาดูข้อ 2 ใหญ่ ข้อ 2 ใหญ่โจทย์ก็เหมือนเดิมนะคะ ให้เติมจำนวนเงินทั้งหมดลงในช่องว่างและตอบคำถาม ข้อนี้ ข้อที่ 1 500 บาท 2 ฉบับ มีค่าเท่ากับ 1,000 20 บาท 2 ฉบับ มีค่าเท่ากับ 40 เหรียญ 10 บาท 5 เหรียญ มีค่าเท่ากับ 50 เหรียญ 50 สตางค์ 2 เหรียญนี้มีค่าเท่ากับ 1 บาทนะคะ และ 50 สตางค์กับเหรียญ 25 สตางค์ 2 เหรียญ อันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 บาท รวมเงินได้เท่ากับ 1,000 1,090 1,091 1,092 บาทนะคะ กับอีก 25 สตางค์ ต่อไปข้อที่ 2 ธนบัตร 1,000 บาท 4 ฉบับ มีค่าเท่ากับ 4,000 ธนบัตร 500 บาท 3 ฉบับ มีค่าเท่ากับ 1,500 เหรียญ 10 5 เหรียญ เท่ากับ 50 เหรียญ 1 บาท 2 เหรียญ คือ 2 บาท เหรียญ 50 สตางค์ 2 เหรียญคือ 1 บาท ถ้า 4 เหรียญก็คือ 2 บาท เหรียญ 25 สตางค์ 4 เหรียญนี้เท่ากับ 1 บาทนะคะ แล้วก็เหลืออีก 3 เหรียญ ตัวนี้คือ 75 สตางค์ ครูใส่จุดไว้ข้างหน้านะคะเรามารวมเงินกันก็จะได้เป็น 4,000 5,500 5,550 52 54 55 และอีก 75 สตางค์ ฉะนั้นข้อนี้จะตอบ 5,555 บาท 75 สตางค์ ต่อไปข้อที่ 3 มีธนบัตร 500 บาท 3 ฉบับ มีเงินเท่ากับ 1,500 50 บาท 4 ฉบับ เท่ากับ 200 20 บาท เท่ากับ 60 เหรียญ 50 สตางค์ 2 เหรียญ คือ 1 บาท 25 สตางค์ 2 เหรียญ คือ 50 สตางค์ รวมเงินที่เป็นบาทนะคะ ก็จะได้ 1,500 1,761 บาท 1,761 บาท และอีก 50 สตางค์ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 จากจำนวนเงินข้อ 1 ถึง 3 ข้อใดมีจำนวนเงินมากที่สุด ข้อ 1 นักเรียนจะเห็นว่ามี 1,092 บาท เราดูเฉพาะหน่วยบาทก่อนนะคะ ข้อ 2 มี 5,555 ข้อ 3 มี 1,761 ดูในตัวเลขในหลักพันนะคะ ก็จะได้ว่าจำนวนที่มีค่ามากที่สุดคือเลข 5 ฉะนั้นข้อที่มีเงินมากที่สุดก็คือข้อ 2 ข้อ 5 ค่ะ จากจำนวนเงินข้อ 1 กับข้อ 3 ดูดีๆนะคะ โจทย์ถามข้อ 1 กับข้อ 3 ไม่ใช่ข้อ 1 ถึงข้อ 3 นะ ฉะนั้นข้อนี้เราจะดูเฉพาะข้อ 1 กับข้อ 3 ข้อ 1 มี 1,092 ข้อ 3 มี 1,761 จำนวนไหนน้อยกว่า 1,092 น้อยกว่า ฉะนั้นข้อนี้จะตอบข้อ 1 นะคะ ข้อ 1 จะมีเงินน้อยกว่า ต่อไปข้อ 6 ค่ะ ข้อ 6 จากจำนวนเงินข้อ 1 ถึง 3 เรียงลำดับจำนวนเงินจากน้อยไปมาก ข้อที่มีเงินน้อยที่สุดคือข้อไหนคะ ข้อที่มีเงินน้อยที่สุดคือข้อ 1 ตามด้วยข้อ 3 ตามด้วยข้อ 2 นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนทำถูกไหมคะ ลองตรวจสอบอีกรอบนึงนะคะ ส่วนคนที่ยังทำไม่ถูก นักเรียนกลับไปทบทวนคลิปที่คุณครูให้ดูนะคะ แล้วก็ลองมาทำความเข้าใจอีกรอบนึงนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ